อ่าเดี๋ยววันนี้เรามาดูเคสวันนี้นัดตัดไหมนะครับหนึ่งสัปดาห์หลังจากตัดไหมปีกนะครับเดี๋ยวให้ดูแผลบริเวณ ปีกจมูกนะครับเพราะว่า นี่คือ จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าแผลสวยมากนะครับ แผลตัดปีกนี่ วันนี้เพิ่งตัดได้หนึ่งสัปเพิ่งเย็บได้หนึ่งสัปดาห์นะครับก็จะลด ความบานของปีกจมูกได้นะครับสำหรับเคสที่ต้องการเสริมจมูกพร้อมตัดปีกนะครับ แผลสวยมากเลยนะครับ แผลจะสวยไม่สวยนี่ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคการเย็บปีกจมูกเหมือนกันนะครับ
เห็นทรงมันไม่ได้สวยเลย
อ่า เดี๋ยวเราให้ดู เอ่อ before after นะครับนี่คือ ก่อนตัดปีกนะครับจะเห็นว่าแล้วก็ก่อนเสริมจมูกด้วยนะครับจะเห็นว่าสันจมูกน้อยมากเป็นเคสที่น้อยมากเลยเนื้อนะครับน้องเป็นคนกัมพูชานะครับก็อยากสวยเหมือนสาวไทยนะครับก็ตามเพื่อนมาสวยที่นี่เลยนะครับก็ เนื้อน้อยนะครับแล้วก็เสริมตามกำลังเนื้อแล้วก็ จะเห็นว่าหนึ่งสัปดาห์เนี่ยแผลยังไม่ค่อยยุบมากนะครับแต่ก็ จมูกยังไม่ค่อยเป็นทรงเท่าไหร่นะครับแต่ก็ มาตัดใหม่นะครับ
เห็นว่าแผลตัดปีกเนียนมาก
แผลตัดปีกนี่สวยมากเลยนะครับ จะไม่ค่อยมีรอยแผลเป็นนะครับถ้าเกิดมาเสริมจมูกตัดปีกแล้วก็หรือเสริมคางที่นี่คุณหมอจะเย็บแผลสวยนะครับ อ่านี่คือหนึ่งสัปดาห์หลังตัดปีกนะครับ ทางคลินิกก็จะนัดมาตัดไหมนะครับ ทั้งสองข้างนะครับก็จะแนะนำว่าหลังตัดไหมปีกไปแล้วเนี่ยนะครับก็ให้ทำแผลต่อนะครับทำแผลต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับแผลจะสวยขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะแทบมองไม่ออกเลยว่ามีการตัดปีกไปนะครับ อ่านี่น้อง มารับบริการที่ Banana Clinic สาขาอมตะนครนะครับพูดภาษาไทยไม่ได้เลยเนาะตอนมาก็จะมี แต่พอฟังรู้เรื่องใช่ไหม
ฟังรู้เรื่อง
ฟังรู้เรื่องแต่พูดไม่ค่อยเก่งนะครับก็ต้องให้ ล่ามเพื่อนที่เป็นชาวกัมพูชามาช่วยแนะนำว่าอยากได้ทรงประมาณไหนนะครับเนื้อคนเรานะครับสามารถขยายได้ตามความสามารถเนื้อนะครับเสริมใหม่ก็ต้องระมัดระวังถ้าเสริมเกินความสามารถเนื้อก็อาจมีอาการตึงได้นะครับเพราะต้องรอให้จมูกเข้าทรงก่อนสาม เดือนไปแล้วเนาะอ่านี่ก็คือเป็นให้ดูนะครับหลังตัดปีกนะครับแผลของเราก็จะ เห็นได้ชัดว่ารอยแทบไม่มีเลยนะครับดังนั้นพอเนื้อมันสนิทกันแล้วนะครับก็ นี่คือ นี่ครับไหมเพิ่งตัด นะครับเพิ่งตัดออกสดๆเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากมารับบริการช่วงนี้นะครับ ตัดปีกนะครับราคาจะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทมีค่ายาหกร้อยนะครับแต่ถ้าทำภายในเดือน เมษายนนะครับก็จะมีฟรีค่ายาให้นะครับ อ่ายังไงก็ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับคุณหมอดูแลทุกสาขาเลยนะครับตอนนี้เรามีสาขาอยู่สี่สาขานะครับสาขากรุงเทพนะครับนวมินทร์สาขาอมตะนครชลบุรีบ่อวินชลบุรีแล้วก็สาขาบางปูสมุทรปราการนะครับเผื่อว่าใครอยู่ใกล้โซนไหนสามารถทักมาสอบถามได้เลยนะครับ น้องออกัสนะครับบอกว่าคุณหมอทำดีมากค่ะหนูไม่ช้ำเลยสาขานวมินทร์กรุงเทพนะครับ ขอบคุณมากนะครับก็ฝากแนะนำเพื่อนได้นะครับสำหรับเคสที่ทำไปแล้วนะครับเรามีโปรแกรม Member Get Member นะครับสำหรับคนที่มารับบริการกับทางคลินิกไปแล้วก็แนะนำเพื่อนมารับบริการต่อนะครับเราก็จะมี แถมวิตามินผิวฟรีให้ด้วยนะครับมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเราดูแลให้ฟรีเลยอ่านี่คือรูปก่อนทำของน้อง นะครับอ่าจะเห็นว่าจมูกนะครับน้อยมากนะครับ ก็นี่คือหนึ่งสัปดาห์ครับไม่มีรอยเขียวช้ำเลยนะครับเรางานของเราการันตีเลยนะครับโอเคยังไงฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะ สวัสดีขอบคุณครับ